สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหมครับ ยี่สิบสองพฤศจิกายนครับ พรุ่งนี้ยี่สิบสาม มาลุ้นกันที่ช่องนี้ครับช่องตองพรพรหม นะครับ มาลุ้น เพราะว่าพรุ่งนี้ยี่สิบสามพฤศจิกายนจะมีการประชุมคณะกรรมการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงข้าว งวดสาม เขาจะประชุมกัน ประชุมกันแล้วเขาก็จะประกาศออกมาว่า ข้าวแต่ละชนิดนะครับจะมีราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงตันละกี่บาท และจะได้ส่วนต่างตันละกี่บาท ข้าวชนิดไหนจะได้เงินมาก ข้าวชนิดไหนจะได้เงินน้อย ข้าวชนิดไหนจะไม่ได้เงิน มาลุ้นกันพรุ่งนี้ครับหลังที่หลังคณะกรรมการประกาศเกณฑ์กลางอ้างอิงจะนำมาเสนอ ช่วงค่ำๆครับจะนำมาเสนอว่าข้าวชนิดไหนได้เงินมากที่สุดข้าวชนิดไหนได้เงินน้อย หรือข้าวชนิดไหนอาจจะไม่ได้เงินก็เป็นไปได้เพราะหากประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมาแล้วเกิดมีข้าวชนิดไหนราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงเท่ากับราคาประกันข้าวชนิดนั้นจะไม่ได้เงิน น่าสนใจครับพรุ่งนี้ติดตามที่ช่องตองพรพรหมครับเมื่อคณะกรรมการเกณฑ์กลางอ้างอิงประกาศราคาข้าว งวดสามแล้วก็จะนำมารายงานผู้มีสิทธิ์จะได้เงินส่วนต่างงวดสามก็คือผู้ลงทะเบียนปลูกข้าวเอาไว้แล้วและเป็นผู้ระบุวันเกี่ยวข้าวสิบหกพฤศจิกายนถึงยี่สิบสองพฤศจิกายนเจ็ดวันนะครับเจ็ดวันรอบเกี่ยวข้าวนี้สิบหกถึงยี่สิบสองพฤศจิกายนจะเป็นผู้ได้เงินส่วนต่างงวดสามได้มากได้น้อยหรือไม่ได้รอชมคลิปพรุ่งนี้ค่ำๆครับยี่สิบสามพฤศจิกายนหกสาม รอฟังที่นี่ครับ สวัสดีครับ